ติดยอดยอดกระชากยอดลาก ดูครับยอดบอลจังหวะแล้วยก โอ้ยไอ้ยอดตัวเดียวครับ มา ทุ่งยังขึ้น ยกออกมาติดทุ่งยังหัวหาดดูครับหัวหาดทุ่งยังทุ่งยังล็อกเข้าในเปิดลูกนี้รับไว้ได้ครับประตูของมาทางด้าน หัวหาดยกยาวมาโอ้โหบอลลูกนี้โด่งมาตั้งจังหวะหนึ่งสองเจ้าเพไอ้ยอดตักออกมาอ้าวลังลัง
เออ มันผมมันต้องเลยไปอยู่
เปิดลูกนี้มา ล็อกเข้าซ้าย โอ้โห มา ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ พี่เป๋า ครับจะได้ไม่ดัง <laughs> สลับกันสั่ง อ่าเอาแล้ววะ มา เปิดลูกนี้ มาที่หัวหาดดึงครับป้า หัวหาดแทงลูกนี้ไป หัวหาดโอ้โหเป็นประตูครับ <laughs> ดู ดูพรเทพไปเยาะเย้ยพี่เป๋าอีกแล้ว <laughs> อ่าเออเออ